สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูสูตร Integral ไอ เจ็ด นะครับ Integrate sin v dv จะได้เท่ากับลบ cos v บวก c นะครับ ตอนเนี้ยเราก็อันเนี้ยเราจะใช้สูตรการหาอนุพันธ์ด้วยนะครับ ก็คือการ diff มันจะเป็นสูตร ดี สิบห้า เพราะว่าเราเรามีตัว v เนี่ย v มันเท่ากับ sin ห้า เอ็กซ์ เนี่ย ดังนั้นมันจะต้อง diff sin u นะครับ diff sin ห้า เอ็กซ์ เนี่ยจะได้ cos ห้า เอ็กซ์ diff ไส้นะครับ ดังนั้นมันจะต้องรู้สูตรทั้งสูตรอนุพันธ์ ดี สิบห้า แล้วก็สูตร integral ไอ เจ็ด นะครับ ฟังก์ชันที่วันนี้เราจะมา diff กันก็คือ integrate sin กำลังสอง ห้า เอ็กซ์ cos ห้า เอ็กซ์ dx ดังนั้นเราได้ v แล้วนะครับ v ก็คือตัวที่ยกกำลังนะครับ v เท่ากับ sin ห้า เอ็กซ์ แต่นี้เรา diff v ก็คือหาอนุพันธ์ของ v เราจะได้ sin u ได้ cos u ก็คือได้ cos u ห้า เอ็กซ์ diff ไส้ได้ห้า แล้วก็ dx ตอนเนี้ยมันจะเป็นเราเห็นห้าที่คูณอยู่กับ cos ห้า เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องเอาห้าไปคูณนะครับ เราเอาห้าย้ายไปฝั่ง dv เลยเป็น dv ส่วนห้า หรือ dv ที่คูณอยู่กับหนึ่งส่วนห้า เท่ากับ cos ห้า เอ็กซ์ dx เราจะเห็นว่า cos ห้า เอ็กซ์ dx cos ห้า เอ็กซ์ dx เนี่ยรูปมันเหมือนกันแหละ ซึ่งรูปเหมือนกันเนี่ยมันจะได้เท่ากับ dv หนึ่งส่วนห้านะครับ ดังนั้นเราก็มา integrate integrate sin ห้า เอ็กซ์ เนี่ยเราให้เป็น v นะครับ ดังนั้นมันก็คือ v กำลังสองคูณหนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้าเนี่ยก็คือ cos ห้า เอ็กซ์ dx ก็คือหนึ่งส่วนห้า dv นะครับ ตอนนี้เราย้ายหนึ่งส่วนห้าไปข้างหน้า จะเป็นหนึ่งส่วนห้าที่ integrate v กำลังสอง dv ตอนนี้ตัว integrate ที่ได้มันจะเป็นผลคูณนะครับ จะเป็นหนึ่งส่วนห้าคูณอยู่กับ v กำลังสามส่วนสามบวก c นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้แล้วว่าเป็นเอา v เข้ามาคูณกับหนึ่งก็จะเป็น v v กำลังสามเข้ามาคูณกับหนึ่งได้ v กำลังสามนะครับ เป็น v กำลังสามเอาห้าคูณกับสามได้สิบห้าบวก c นะครับ ตอนเนี้ยพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับ ให้เราแทนแทนแทน v เข้าไป v ก็คือ sin sin ห้า x ทั้งหมดกำลังสามส่วนสิบห้าบวก c อันนี้ตอบแล้วนะครับ หรือถ้าเราเจอเขาตอบอีกแบบนึงนะครับ ก็ถ้าก็คือคำตอบเดียวกันก็คือหนึ่งส่วนสิบห้า sin กำลังสาม ห้า x บวก c ตอบแบบนี้ก็ได้หรือตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน เรียบร้อยนะครับ